สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันพละนาลึกนะคะสำหรับเทปของเราเทปที่สองและวันนี้ค่ะเราพิเศษอีกแล้วค่ะ เพราะว่าชมรมเชียร์ลีดเดอร์อีเจบลูบอกไม่ว่างค่ะ ดิฉันก็เลยทำการแซงคิวโดยนางสาวนครราชสีมานะคะ sorry bye นะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวสวัสดีค่ะ
อ่ะเอาใหม่สมมติว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้อัดเทปค่ะนับห้า สี่ สาม สองเอาใหม่นะคะห้า สี่ สามกล่องเอ่อห้า สี่ สาม สองตอกกล้องตัดเลยนะกล้องตัดเลยนะพร้อมนะคะห้า สี่ สาม สองพบกับนางสาวนครราชสีมาสองพันห้าสิบเจ็ดค่ะแนะนำตัวค่ะน้องอ้าย
สวัสดีค่ะ
เอ่อเอ่อโทษนะคะ ลิ้นเปลี้ยระบาดอีกแล้วนะคะ คุณน้องคะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับตำแหน่งค่ะ มงค่ะ
เดี๋ยวขอสมมงก่อนนะคะ พอดีว่ามงอีกอันนึงก็ต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้เป็นในหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเออ
ลดลดลงนิดนึงนะคะ
เออได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยน่ะนางใช้ชีวิตลำบากมากหลังจากที่ได้รับตำแหน่งอันดับหนึ่งสวยอันดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาสองห้าห้าเจ็ดแล้วเนี่ยนะคะ ก็เห็นว่าไปไหนมาไหนก็จะต้องสวมมงตลอดนะคะ ดิฉันก็ค่อนข้างอยากจะทราบว่าส่วนตัวความรู้สึก before after หลังได้รับตำแหน่งเป็นอย่างไร Let's welcome come on เป็นยังไงบ้างคะหลังจากได้รับตำแหน่งแล้ว
ก่อนกับหลังก็เหมือนกันค่ะมงตกค่ะ
ลางไม่ดีค่ะ น้องอ้ายเป็นไงบ้างหลังจากที่วันนั้นมีคนไปเชียร์เยอะปะ
เยอะค่ะจากประชาสัมพันธ์
เขาเขาคัดกี่รอบยังไงบ้าง
ตอนแรกรอบแรกจากหมื่นกว่าคนนะคะ เหลือประมาณสามสิบคน
เดี๋ยวนะทุกดูหน้าทุกคนค่ะ หมื่นกว่าคน หน้าทุกคนค่ะหมื่นกว่า คัดเหลือเท่าไหร่
เหลือสามสิบค่ะ
สามสิบแล้วพอพอเอาขึ้นไปบนเวทีปรากฏวันที่เท่าไหร่นะยี่ห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่ห้ามีนาที่ไหนคะ
ที่โรงแรมราชพฤกษ์แกรนด์โฮเทล
อย่าอีกห้าตัว sorry เป็นไงบ้างแล้วเขาคัดมีรอบมีอะไรแสดงความสามารถตอบคำถามยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่มีไม่มีแสดงความสามารถค่ะ มีแต่ตอบคำถามขึ้นขึ้นไปบนเวทีจะเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดคนค่ะ
อ่ะ อืมทำไมอีกสามคนหายไปไหน
แล้วก็ ติดสอบค่ะไม่ว่างค่ะแล้วก็
อ๋อจริงๆหนูติดไหม
ติดค่ะแต่แต่ก็ไป
<laughs> ขออนุญาตใครไปคะ
ขออนุญาตอาจารย์ค่ะต้อง
เยี่ยมอาจารย์ว่าไงบ้างเหตุผลที่ขอไม่ไม่สามารถไปสอบได้ณวันนั้นค่ะ เหตุผลค่ะ
ก็คือเอ่ออาจารย์อาจารย์ที่สอนวันนั้นคือ เรียกว่าพี่โตอะค่ะเป็น
อ๋อ
เป็นนักศึกษาปริญญาเอกค่ะอยู่ที่นี่อาจารย์พี่โตอาจารย์พี่โตคะหนูติดเอ่อ
อ่าแจ้งพี่โต้ว่า อันนี้ feeling นี้เลยใช่ไหมหน้าอย่างนี้ใช่ไหมหนูน่าไปเล่นละครมากๆแล้วพออ่าแล้วพอแจ้งพี่โต้ได้ไปเสร็จปั๊บบนเวทีเป็นไงบ้างบรรยากาศเอาความรู้สึกแรกจริงๆไม่ต้อง fake นะเอาเลย อันนี้คือยังไม่ได้เฟกใช่ไหม
ความรู้สึกแรกนะคะ ก็ขึ้นไปบนเวทีก็ ตื่นเต้นค่ะ
อืม
ข้างข้างหลังหนาวมากค่ะ แล้วก็ปวดฉี่ก็ไม่ได้ฉี่อะแบบปวดนานมาก
<laughs> แล้วมีพี่เลี้ยงไปเยอะไหมปกตินางงามพี่เลี้ยง
แล้ว พี่เรียก เขาไม่ให้เข้าค่ะ นอกจากเข้าไปรอบสิบคนแล้วเขาถึงจะให้พี่เลี้ยงที่ประจำตัวเราอะเข้าไป
อืม ของเราใครเป็นพี่เลี้ยงคะ
เอ่อพี่บอลลูนค่ะ
เน่เบื้องหลังความสวย
ใช่
<laughs> อันนี้คือหน้าจริงๆของน้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แอปไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
<laughs> แล้วทีนี้เราคิดน้องอ้ายคิดว่านอกจากความสวยของคน ยี่สิบเจ็ด คนที่อยู่บนเวทีแล้วอะ
ค่ะ
อันไหนที่ทำให้ คิดว่าเรา รอบไหนอะรอบเดินหรือรอบตอบคำถามหรือรอบอะไรที่คิดว่าอ้ายทำดีที่สุด ที่ประทับใจอะ
ที่ทำดี ก็น่าจะเป็นการเดิน เพราะว่า ก็คือเดินไปก็ต้องมั่นใจที่สุดอะค่ะทำให้ ทำให้เราเด่นที่สุดบนเวทีนะ
อืม
ก็เดินให้มั่นใจแล้วก็รอบตอบคำถาม
ทีนี้ อ่า
รอบสิบคน
รอบสิบคนนี้คือทุกคนได้ตอบคำถามคนละหนึ่งข้อ
ใช่ค่ะไม่เหมือนกัน
ถามเลยหลายคนไม่ได้ไปดู บรรยากาศการประกวดนะคะเราจะขอถามตรงนี้เลยว่าณวันนั้นคำถามที่ทำให้อ้ายได้รับตำแหน่งที่หนึ่งมาเขาถามว่าอะไร
ค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเขาจะให้คำถามเหมือนกันก็คือถามประมาณว่า เออถ้าคุณได้เป็นนางสาวนครราชสีมาคุณจะทำยังไงให้คนรู้จักโคราชมาก
อ่า
ที่สุดด้านใดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
สิบคนถามเหมือนกันแต่ว่าเก็บไว้เนี่ย
ห้าคนห้าคนถามเหมือนกันรอบสิบคนนี้คำถามแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็คัดเหลือห้า
อ๋อ อ๋อโอเค รอบห้าคนที่คำถามเหมือนกัน
ใช่
คำถามเมื่อกี้เนี่ยนะแล้วอ้ายตอบว่าไง
ใช่ หนูตอบประมาณว่า เออถ้าได้เป็นนางสาวนครราชสีมาประจำปีนี้ก็อยากจะอนุรักษ์ เอ่อภาษาโคราชไว้ แล้วก็ในเรื่องของเพลงโคราชก็เช่น เอ่ออย่างก็ไอ้ก็ลองยกยกตัวอย่างไปอะค่ะ เช่นเอ่อภาษาอังกฤษใช้ทำนองเพลงในการเรียนรู้ศัพท์ให้จำศัพท์ง่ายขึ้น ก็เช่นเดียวกับเพลงโคราชค่ะ ก็จะใช้ทำนองเพลงหรือว่า ใช้มาเป็นส่วนหนึ่งแต่งเพลงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราจำภาษาโคราชได้ง่ายขึ้น แล้วก็อันที่สามก็คือเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของโคราชค่ะ
อืม นี่คือคำคำตอบที่ตอบไป
ใช่ ใช่
แล้วพอพอประกาศมาว่าไอายได้ที่หนึ่งไอายรู้สึกไงณตอนนั้นเลยนะ
ได้เวอร์
เหมือนในเหมือนในของ Miss Universe ไหมเห็นลิตาปะลิตาทำหน้าแบบ
แบบ ใช่
<laughs> แล้ววันนั้นแกทำหน้าไงไม่ได้ไปดูอ่ะอยาก
ก็จับมือกับ เบอร์ยี่แปด
มีจับมือกันด้วย
ใช่จับแล้วก็บีบมือกันแบบ <laughs> แข่งกันบีบแล้วก็
นี่คือหน้าณวันที่ประกาศ
ใช่ ใช่ค่ะแบบยิ้มจนแบบ
หนูเชื่อไหมว่าเป็นชื่อหนูอะคิดว่าตัวเองจะได้ไหมเอางี้ดีกว่า
ไม่ไม่คิดว่าจะได้
อืม
ก็วันนั้นพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่า หนูจะเป็นคนไม่ชอบแบบบอกว่าจะไปประกวดที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยกลัวแบบคนเขาคาดหวังกับเราแล้วเราทำไม่ได้แล้ว
แล้วพอวันนี้ได้มาจริงๆเราอยากจะบอกอะไรเบื้องหลังความสำเร็จของเรา พูดถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยพ่อกับแม่ว่าไงบ้าง
พ่อกับแม่ก็โอ้ยวันนั้นแม่แต่งหน้าเต็มมาก
<laughs> นางเมาแม่ <laughs> อยากจะพูดอะไรกับพ่อกับแม่หน่อยไหม
ก็ขอบคุณค่ะที่เออผลักดันตั้งแต่ตั้งแต่จำได้ก็ตั้งแต่มสามเขาพยายามให้แสดงตัวตนของเราออกมา แบบพ่อก็บอกว่าแบบเขาแบบธรรมชาติ
ปอมแปมปอมแปมขโมยซีนนะคะ
เขาก็บอกว่าธรรมชาติให้ความสวยเรามา เราก็ต้องใช้ตรงนี้ให้มันดีที่สุดค่ะ
จี แพ็ค ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามจุดสองค่ะ
สามจุดเลยเนาะ
สามจุดสองค่ะ
คิดว่าจะเพิ่มไหมคะ
หนูจะเอาให้เพิ่มไม่ได้ค่ะ
ปรบมือค่ะปรบมือค่ะ สวยและเก่งค่ะ sorry ค่ะ sorry ทิ้งท้ายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนิดนึงที่ติดตาม follow เรามาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ยังเป็น เอ็ม บี เอ อยู่นะตอนนี้ได้ตำแหน่งแล้ว
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เอ่อติดตามผลงานมาตลอดค่ะ นี่อุ้ยอย่างกับดารา
บาย ซ้ำนี่ละบาย